เพื่อนๆหลายคนนะครับสงสัยกันว่าทำไมสกิลในเกมของเราเนี่ยบางทีก็เป็นสีเหลือง บางทีก็เป็นสีขาว การเขียนกำกับแบบเนี้ยมันคืออะไรมันต่างกันหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบนะครับ เอาคำตอบแบบ basic ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงกัน สกิลสีเหลืองเนี่ยมันไม่ได้มีความพิเศษนะครับ มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามาจากนิสัยของตัวละครที่เพื่อนๆนะครับทำการเล่นอยู่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวละครในเกมนะครับไม่ได้มีสิทธิ์ในการเข้าถึงสกิลสีเหลืองได้หมดนะครับ ในทางด้านสกิลสีขาวจะเป็นสกิลที่เกมของเรานะครับมีการตั้งเอาไว้ให้ตัวละครในเกมเนี่ยสามารถเข้าถึงและก็มีสิทธิ์ได้รับทุกตัวนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีนิสัยเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง อ่ะทีนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับสกิลสีเหลืองนะสมมติว่าผมมีตัวละคร1ตัวเนี่ยเขาชอบเก็บมีดชอบของมีคมมันก็พอจะเดาได้ว่าตัวละครตัวเนี้ยเขาน่าจะมีสกิลสาย fighting เป็น Close Combat และก็ Swordplay ถูกต้องไหมครับซึ่งก็ถูกต้องจริงๆตัวละครตัวนี้เนี่ยได้รับสกิล Swordplay และก็ Close Combat จริงๆและตอนนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสกิล Close Combat และก็ Swordplay ของตัวละครตัวเนี้ยเป็นสีเหลืองถูกต้องไหม ตรงเนี้ยเป็นตัวกำหนดนะครับให้ผู้เล่นได้ทราบว่าสกิลสีเหลืองมาจากนิสัยของตัวละครเป็นตัวบ่งบอกให้ทราบว่าเขาชำนาญสกิลนี้มากกว่าคุณน่าจะลองเล่นดูไม่เล่นก็ไม่เป็นไรไม่ได้เสียหายแล้วแต่ผู้เล่นจะเลือกแค่ให้ทราบไว้ก่อนว่าตัวละครตัวเนี้ยเขาถนัดกว่านะในสายนี้คุณน่าจะลองเล่นดูประมาณนั้นนะครับ สรุปก็คือสกิลสีเหลืองนะครับมันคือการแนะนำจากระบบของเกมว่าคุณเนี่ยจะลองเล่นดูตามที่ตัวละครตัวนั้นน่ะถนัดหรือเปล่า โอเคนะครับ